สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะนี่พ่อนิ่มก็ได้อยู่นะคะเนี่ย เอาขึ้นแล้วพ่อ โอ้ นี่ทีละสองตัวก็เอาแล้วค่ะ
เพราะตัวใหญ่แล้วปิ้งว้า
ใช่ตัวใหญ่
น้ำจวดๆได้หนึ่งบ้าปุ
ตัวใหญ่มากเลยโอ้ปลาขาว
เอาละสำเร็จ พอได้อยู่ได้กิน
ลุ้นลุ้น หานอีกแล้วยกสิพ่อได้ไหมรอบนี้อึ๊บโอ้ย ได้เอามาขึ้นฝั่งนะคะ
จะรุ่งขาด
จะลุ่งขาดเอ้าอยากยกคือเขา แต่สะดุ้งมันขาด
ไปวานนี่กับบสู้นะ
อ๋อไฟว่าพายุจะเข้าเร็วป่านนี้เนาะว่าเป็นหยังขาดกระตึกไปโลด ให้มันรอดไปด้วยมันจะได้สนุก
บอกมันจังได้ลุ้น
อืม
เอ้า น้ำมาเรื่อยๆ
เออน้ำมาเรื่อยๆโอ้ยอยากแต่กิ่งไม้อันนี้เนาะพ่อนี่ เออโอ้
เข้าน้อยเดียวนี่ละ
ลุ้นลุ้นลุ้นทุกบาทเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเอารองเท้าก่อน เอาเฟืองให้ควายก่อน
ค่อยเอาให้แล้วเฟือง
บอก
อืม เดี๋ยวค่อยไปเกี่ยวหญ้าเนาะยกยอสักก่อนสักพัก
เออแล้วค่อยเอานั้น เอามากินฟาง
ไหนเราไปดูของพ่อนิ่มนะคะที่เพิ่นยกไว้ คุณแม่ขึ้นไปชงกาแฟมาให้นะคะนี่ อยู่ไซอยู่ไซละปลามีอยู่บ่โอ้ สวยมากเลยนะเนี่ย
เอาไปปลากินข้าวทำอะไร
ปลาเข็งคำก็มี เราเพิ่งมาเขามาแต่ตีห้าก็ได้เกือบเต็มแยงก็เอาละเนาะพ่อ
เออ
ห้าวผัดพึ่งมาอู้ลุ้นค่อยละภาวนาไม่อยากให้ขายกยอของเรามันขาดนี่ละ
โดดออกไปแล้วตัวหนึ่ง
โอ้ออกไปแล้วได้หนึ่งตัวเอาละ ทุกบาทนี่ก็เอาแล้ว บาทละสองตัวสามตัวก็ถือว่าได้เยอะแล้วนั่นน่ะ
เก็บแต้มสะสม
เก็บแต้มสะสมพ่อนิ่มบอก
สบายแล้ววันนี้
สบายแล้ววันนี้มียกยอเดิมใช่ไหม
อืม
ดีกว่าไม่มีไว้เนาะ
แป๊บ
อืบลุ้นลุ้นลุ้นทุกบาทเลย
นี่ตอน น้ำมาเยอะนะ
โอ้ไม่เป็นไรถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็โอเค
ถ้าน้ำเยอะก็ต้องต้องปลามันต้องไปแบบนี้เขาแบบ
นี่นะคะน้ำมาเร็วมากเลยตอน แรกๆยังไม่มีนะคะแถวนี้นี่ท่วมแล้วนู่นพ่อนิ่มก็ กับเจ้าอ้วนอยู่นู่นนะคะ
ไปแม่ไปแม่
ระวังนะน้ำท่วมฉับพลันออกมาไม่ทันเด้ออ้วนมาเร็ว
ไปแม่
เก่งมาก
เออให้ไว้จะค่อย
น้ำมันเยอะเดี๋ยวออกมาไม่ได้นั่นน่ะ อ่ะถูกอยู่ ตรงนี้ท่วมแล้วนะคะ นี่ สวนพริก พี่ชายพ่อนิ่มนี่ค่ะสวนหญ้าตรงนี้ ก็จะเข้าสวนหญ้าของเราแล้วนี่โอ้ เกี่ยวไปเมื่อวานนะคะลูกชายเกี่ยว เดี๋ยวพ่อนิ่มก็คงจะได้เปลี่ยนที่ยกใหม่นะ เดี๋ยวน้ำมันมาเยอะ นู่นนะคะพ่อนิ่มก็ยกอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงต้นไม้ยางนู่น นี่น้ำจะท่วมตรงนี้แล้ว เดี๋ยวมายกตรงปากท่อนี่ค่ะ เออวัวน้อยใครออกมาจากคอกนั่น อ้วนไปสำรวจแล้ว นี่นะคะมาดูแม่สาปานเพื่อนยกยอตรงนี้เออเดี๋ยวค่อยขยับมาเรื่อยๆเดี๋ยวน้ำมาแล้วนะนี่ น้ำมันเยอะค่ะออนซอนน้ำ โอ้ยมาฉับพลันจริงๆ โอ้ได้อยู่นี่เพิ่งมาเมื่อกี้นี่เห็นอยู่ ได้พ่อออกพ่อหมกอยู่ป๊อดน้ำน้ำ เอฟ ซี ดู นู่นนะคะน้ำ เข้ามาอีกแล้วนึกว่ามันหมดแล้วที่ไหนได้ยังมาอีกเยอะแยะเลยน้ำเชี่ยวมากเลยนั่นน่ะ ยังมาอีกนะน้ำมันยังไม่ได้หมดง่ายเด้อ อันนี้กี่ศอกยกยอนี่ โอ้มันไม่มีขาหาขามันยาก
เห็นไหมมัน น้ำมันเยอะเกินไป
ใช่น้ำมันเยอะเกิน นี่นักสำรวจคุณแม่ก็ไปหาสำรวจแล้วตอนนี้โอ้ย นู่นนะคะบ้านของเราก็อยู่ทางด้านนู้นค่ะ แต่ก็ไม่เคยขึ้นไปท่วมถึงขนาดนั้นหรอกนะคะนี่ โอ้โหหมอกควัน ขึ้นเต็มเลย พ่อนิ่มสงสัยจะได้ย้ายนะคะจากตรงที่ยกยอน่ะ ย้ายใหม่เพราะว่าน้ำจะท่วมเดี๋ยวออกมาไม่ได้นะเดี๋ยวออกข่าวนั่นน่ะ ไปอีกแล้วบ่ ไปยกที่เดิมบ่หรือยังไงนะ ย้ายแล้วล่ะ โอ้น้ำท่วมแล้วพ่อนิ่มต้องย้ายด่วนเลย ออกมายกข้างนอกพี่พ่อ เดี๋ยวออกมาไม่ได้ออกมา ทุกคนก็ตื่นเต้นนะคะคึกคักคึกคืนกันเลย หาที่ยกยอไม่ได้ นี่บอกให้พ่อนิ่มยกในสวนหญ้าเรานี่นะนี่ โอ้ยท่วมหมดแล้ว
ฝากขอ
พ่อนิ่มถึงกับต้องหาทางที่ยกใหม่นะคะทุกคน ปากท่อก็น่าจะอยู่ตรงนี้แหละพ่อ เออถ้างั้นก็เหยียบเหยียบตรงนี้ไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ท่วมขึ้นมาตรงที่พ่อยืนนี่แหละ แล้วก็คงจะได้ยกแถวนี้ละ เออเหยียบหญ้าพวกนี้แหละลงแค่นั้นเองล่ะ เตรียมที่ยกใหม่นะคะทุกคน น้ำจะท่วมไปหมดแล้ว มะละกงมะละกอพริก
ดูนะท่อมันเทิงใจนี่
ท่อก็น่าจะตรงพ่อยืนนี่ละ
แม่นว่าคุณจะ
ถ้าไม่ใช่ตรงนี้ก็ตรงนี้ละนี่ นี่ ตรงต้นกระถินนี่มั้งพ่อ ใช่แหละตรงนี้แหละต้นกระถินนี่ น้ำบ่นั่นนะ มันต้องผ่านอยู่แล้วมันต้องขึ้นมาพี่ละน้ำนะท่วมต้นมะละกอนั่นก็จะท่วม ถ้าไม่ท่วมก็ดีไป เราก็เบี่ยงเบี่ยงตรงไหนที่น้ำมันวนก็ ไม่เข้า นี่อ้วนนะลุยขนาดเลยนี่อ้วนลุยลงไปช่วยพ่อบ่เอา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  เอาเอาพ่อไม่เห็นเด้อนะ อันนั้นนะมันเป็นไม้บ่พ่อนิ่มนะ โอ้ถึงกับหาที่ยกยอกันเชียว ถางใหม่นะคะถางใหม่ เออ แค่นั้นละอันนั้นไม่ต้องถางหรอกปล่อยๆเลย ปากท่อบ่นั่นนะ แม่นอยู่บ่พ่อ เออแล้วก็ตั้งตรงข้างบนนี่เลยตรงตั้งตรงหลังท่อเลย ถ้าตอนนี้ยกได้ก็ยกปากท่อนี่แหละ โอ้ปลายุบยุบอยู่เลยนี่ปลาหนวดน้อยๆนะ เอฟ ซี ดูพ่อนิ่มทำที่ยกยอ นั่นแหละมันจะเกาะไอ้ซับลาบนั่นแหละอะไรนะรากไม้นะ ต้นพริกแห้งมันตายละ เอาไม้สักไว้ด้วยว่าปากท่ออยู่ตรงนี้น่ะ จะได้รู้ แต่ถ้ามันไม่เยอะก็รู้แล้วเนาะว่ามันอยู่ตรงนี้ ปากท่อ โอ้วนมาแล้วตอนนี้น้ำพัดคอกไก่แล้วข้างหลังพ่อนิ่มนะ <laughs> น้ำพัดคอกไก่แล้ววนมากเลย นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ